เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนยามเล่าประสบการณ์ความประทับใจ นายอุทัยภาเจริญสุข พนักงานผู้รักษาความปลอดภัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงพระประชวรเสด็จไปประทับรักษาพระองค์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลภาพและเนื้อหา จากหนังสือพิมพ์ข่าวสด ซึ่งนายอุทัยซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชได้เริ่มต้นเล่าถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ผมเข้าทำงานเป็นรปภ.มา 18 ปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 และได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่านเมื่อปีพุทธศักราช 2545 จากการคัดเลือกรปภ. 200 คน เหลือเพียง 18 คน ถือเป็นความปลาบปลื้มที่สุดในชีวิตที่ได้ทำงานรับใช้พระองค์ท่าน ส่วนหน้าที่ที่ต้องถวายงานพระองค์นั้น คือเมื่อพระองค์ท่าน หรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จมาที่อาคาร ผมจะเป็นคนขับลิฟต์ถวายส่งพระองค์ท่านไปยังชั้นที่จะเสด็จประทับ เวลาที่พระองค์ท่านจะเสด็จกลับทุกครั้ง เมื่อลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่าง พระองค์จะตรัสเสมอว่า ขอบใจนะ ผมทั้งตื่นเต้นและดีใจ จึงตอบกลับไปว่า ด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าพูดคำราชาศัพท์ถูกหรือไม่ ซึ่งอีกเรื่องที่ผมซาบซึ้ง และไม่รู้จะตอบแทนพระองค์ท่านได้อย่างไร เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมขี่จักรยานมาทำงาน แล้วถูกรถยนต์ชนจนบาดเจ็บสาหัส แขนขาและสะโพกหัก ต้องรักษาตัวอยู่ 9 เดือน พอพระองค์ท่านทรงทราบเรื่อง ได้รับผมเข้าเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ถือเป็นวาสนาของผมมากที่มีโอกาสรับใช้ใกล้ชิดพระองค์ แม้จะเป็นเพียงพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่พระองค์ท่านก็ทรงใส่ใจและช่วยเหลือเมื่อยามยากลำบาก และอีกเหตุการณ์ที่ผมภูมิใจมากที่สุดที่ชีวิตนี้จะไม่มีวันลืม เกิดขึ้นในคืนหนึ่ง เวลาประมาณ 23 นาฬิกา ผมได้ขับลิฟต์ถวายแก่พระองค์ท่าน ขณะอยู่ในลิฟต์ พระองค์ท่านนำพระหัตถ์มาจับไหล่ผม และตรัสว่าได้นอนหรือยัง ผมตอบพระองค์ท่านไปว่า ยังพระพุทธเจ้าค่ะ ถือเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด และฝันมาก่อนว่าจะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านขนาดนี้ อยากเก็บชุดตัวนั้นเอาไว้ ไม่ซักอีกเลย ส่วนครั้งสุดท้ายที่ได้ขับลิฟต์ถวายพระองค์ท่าน คือตอนเข็นพระบรมศพลงมาจากลิฟต์ตัวที่ 7 จากชั้น 16 ลงมาที่ชั้น B2 ผมใส่ชุดเครื่องแบบรปภ.เต็มยศพร้อมถุงมือและตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เต็มที่จนเมื่อรถเข็นของพระองค์ท่านเสด็จออกจากลิฟต์ไปนั้นผมก้มลงกราบและกลับเข้าไปในลิฟต์ร้องไห้ออกมาทันทีกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพราะจากที่เมื่อก่อนถวายงานอยู่ทุกวันจนวันนี้วันที่ท่านไม่อยู่แล้วรู้สึกว้าเหว่ถือเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ถวายงานรับใช้พระองค์ท่านโดยหลังจากนี้ตั้งใจจะเก็บถุงมือที่ถวายงานมาใส่กรอบไว้ให้ลูกหลานได้ดูต่อไป และสุดท้ายนี้นายอุทัยภาเจริญสุขพนักงานผู้รักษาความปลอดภัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้กล่าวในตอนท้ายไว้อย่างน่าสนใจว่าจากนี้ไปจะนำคำสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและจะเป็นคนดีของสังคมคนอื่นอาจมองอาชีพรปภ.หรือยามเป็นอาชีพสุดท้ายที่จะเลือกเป็นได้ไม่มีใครชอบแต่สำหรับผมมีความภูมิใจและถือเป็นเกียรติมากที่ได้ทำอาชีพนี้และได้ใกล้ชิดกับพระองค์ท่านมันคุ้มและยิ่งใหญ่มากพอแล้ว และนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวความประทับใจของประสบนิกรชาวไทยผู้หนึ่งผู้เคยได้รับพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมอย่างหาที่สุดไม่ได้จากองค์พระมหากษัตริย์ของไทยเรื่องราวของผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ